มาครับ ตอนนี้ก็เข้ามาได้สักทีหนึ่งหน้าเกม เมื่อกี้ก็ มันอัปเดตมานะ แล้วก็มาดูกันครับว่าเกมนี้เนี่ยมันอัปเดตมาวันนี้แล้วก็มีอะไรบ้างนะ นี่ ตอนนี้เราก็กำลังโหลดทรัพยากรอยู่เลย แล้วก็เป็นพื้นหลังข้างหลังนี้ผมก็ไปนี่มาครับ ไปสุ่มมานะ นี่อยากได้ครับ แต่ก็แค่นี้พอ และของอย่างอื่นเราก็ปล่อยไปครับ นี่ แล้วก็เอาของที่อยากได้พอนะ มาแล้วก็มาดูกันครับว่า ไอ้ของที่มาใหม่มีอะไรบ้าง นี่ เราก็ดูไปเฉยๆครับ ผมก็ไม่ได้ซื้อนะ แต่ก็นี่เลยที่ผมเห็นของมาใหม่ก็เป็นคูณสองครับ เป็น scope แล้วก็นี่เป็นคูณสี่คูณแปดแล้วก็ red dot นะ ปกติ scope มันก็จะเป็นสีดำครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มี scope มา แต่นี่ก็สัตว์เลี้ยง เป็นกวาง แล้วก็ไอ้นี่ครับที่ผมไปดูมาเนี่ย นี่ เอาว่าไอ้นี่มันคือไคโดครับ ไคโดร่างทอง มันมาไงวะเนี่ย อะไรเนี่ย ผมนี่งงมากเลยครับ มันเอามาทำไมวะ นี่ แค่เกมมันมีม้านี่ผมนี่ปวดหัวเลยนะ แต่นี่มันมาไคโดร่างทองของจริง มา แล้วก็แค่นี้พอผมให้ดูว่าในร้านค้ามีอะไรบ้างครับ แต่ผมก็เช่นเคยนะ แล้วก็ไม่ได้เติมหรอกครับ แล้วก็ดูไป มันจะมาขายก็ปล่อยให้มันขายไปแล้วก็เล่นของที่เล่นได้พอนะ นี่ มาเดี๋ยวก็ไปเข้าเกมดีกว่าครับ แค่นี้พอของที่มันขายเนี่ย เดี๋ยวไปดูของที่มันอัปเดตมาใหม่นะ แล้วก็นี่เป็นสิ่งแรกเลยครับที่ผมเข้าเกมมาแล้วก็เห็นนะ ดูดิ มันก็สามารถ mark จุดได้นะ นี่ หลังจากนี้มันก็จะง่ายขึ้นครับ สมมติว่านี่เป็นคนดูดิ แล้วก็จะ mark ได้แล้วก็ ไม่ต้องมานั่งพิมพ์เลยนะสำหรับคนที่เล่นแบบผมเนี่ยไม่ได้เข้าดิสเนี่ย แล้วก็ต้องมาพิมพ์เอาว่าคนอยู่ไหนอะไรอย่างงี้ จากนี้เราก็ mark ได้ เดี๋ยวมา mark พวกสัตว์พวกนี้จะดูว่าได้ปะ แต่มันก็น่าจะได้ทุกอย่างนะ แล้วแต่เราครับ นี่ อันนี้ต้นตำแย ดูดิได้อยู่ แล้วก็เป็นหมาป่า นี่ครับมันก็ มันจะ mark ตามจุดเลยนะ เราเล็งไปที่ไหนมันก็ตรงนั้นเลยครับ แล้วก็แค่นี้แหละ แล้วก็ไปดีกว่า เดี๋ยวไปหาดูของที่มันมาใหม่นะ เมื่อกี้มันก็มี scope มาแล้วก็ มันมีไอ้นี่ด้วยครับที่มันมาใหม่ก็จะมีที่บินได้นะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปบินกัน นี่บ้านมันก็ mark ได้ด้วยว่ะ แต่มันก็แม่นยำนะ เราเล็งไปที่ไหนมันก็ตรงนั้นเลยครับ ใช้ได้ เดี๋ยวมาดู scope ครับว่ามีปะ scope คูณสอง เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย นี่เนี่ยเป็นของในเซิร์ฟนี้นะ แล้วก็เรียบร้อยครับ scope คูณสองเราก็ มันยังไม่มีว่ะ มันเข้าเกมมาเลยนะ แต่มันก็ไม่มีศูนย์ครับ เลยก็ยังไม่สามารถใช้ได้ แต่ว่าจะได้มาลองเลยนะคูณสองเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ก็ใช้ไม่ได้ครับ มันก็ยังไม่มีที่มาเลยเนี่ย ไม่รู้ว่าต้องไปหาจากไหน มีคนวิ่งตามผมมาวะ อย่างนี้เราก็ต้องลากมันเข้ามาครับ มาดิ เราพามันไปทดลองเลย มานี่ ตามข้ามา เดี๋ยวผมก็จะพามันไปบินครับ อันนี้มันก็มีที่บินมานะ เราลากมันมา นี่ แล้วในแมปมันก็จะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้เลยครับ เหมือนเก้าอี้อะไรสักอย่างเนี่ย เราก็ไป เฮ้ย มีเสียงฮอว่ะ อย่างนี้มันก็ต้องมีคนมาดูแน่ครับ ไอ้ที่บินเนี่ย มันขับฮอมาดูแน่ ข้างหน้าเราครับ ใกล้ถึงแล้ว นี่เห็นละ แล้วก็มีฮอด้วย แต่เราก็ปล่อยไปครับ เซิร์ฟนี้มันก็เป็นเซิร์ฟ no drop นะ เรายิงไปแล้วก็ไม่ได้ของ แล้วก็ปล่อยไป นี่ และตรงนี้ก็มีรถด้วยว่ะ แสดงว่ามันก็ต้องมีคนมาบินเลยก็มาจอดรถตรงนี้เนี่ย แล้วก็บินไปนะ แล้วรถก็เลยอยู่ตรงนี้เนี่ย เอาสักหน่อยเด้ จะมายังอะไรกัน คนกำลังจะลองของอยู่ นี่ มาแล้วว่ะ อันนี้ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ ยังไม่เคยลองบินเลย เดี๋ยวมาลองบินดู อันนี้มันก็มีหลายที่อยู่นะ มันมีรอบแมปเลยครับ นี่มาลองขึ้น เอาว่า เราขึ้นมาละ โอ้โห และดูไอ้ปุ่มที่มันให้เราลงไปนี่เนี่ย ไปให้พ้น เหมือนมันไล่เราลงเลยนะ นี่ มันก็พิมพ์แค่แบบนี้ก็พอเลยครับ ลงอย่างเงี้ย อันนี้ก็มาไปให้พ้นของเซ็ง แล้วนี่จะเป็นยังไงเนี่ย ผมยังไม่เคยลองเลย เฮ้ย อ่า นี่เหมือนกับว่าเราจะ mark จุดได้ว่ะ ว่าเราจะบินไปทางไหนที่เนี่ย มันมีปุ่มอยู่นะ ให้เรากดเล็งเนี่ย แล้วก็ mark จุดใช่ปะ mark ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้ไม่ได้ว่ะ แสดงว่าก็ได้ในนี่ครับ ในรอบวงกลมมันเนี่ย ที่ได้สีขาวๆเนี่ย น่าจะได้แค่นี้นะ นี่ อย่างนี้เราก็เดินทางไวแน่ครับ แบบว่าเราไม่มีรถอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เราก็มาตรงนี้แล้วก็บินไปนะ เดี๋ยวจะมาลองบินดู อันนี้เราก็น่าจะ mark ละ ผม mark ตรงนี้เนี่ย แล้วก็กดเล็ง นี่ แล้วผมลงจริงวะเมื่อกี้ผมไปกดไอ้นี่มาครับ อันนี้มันพิมพ์ว่าไปให้พ้นเนี่ย แล้วเราก็ลงนะ เดี๋ยวมาเร่งใหม่ ทางนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะ จะมาดูกันครับว่ามันจะบินไปยังไง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ อะไรเนี่ย อ๋อไอ้นี่ครับ มันต้องใช้น้ำมันนะ เอาแล้วไง ขอยืมหน่อยละกันนี่ มีน้ำมันพอดี อย่างนี้ก็สวย มา อันนี้ก็มีน้ำมันในตัวละ แล้วก็ มานำทาง ค่อยๆแล้วก็เอาทางนี้ แล้วก็ มาพร้อมครับ ไปทางนี้นะ แล้วก็เล็งไป เดี๋ยวผมจะไปบินตรงนั้นต่อครับ let's go ไปละ โอ้โห เอาว่า มันพุ่งมาอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันลงนะ โอ้โห แล้วมันก็ไปไกลอยู่นะ ไปแล้วจ้า เฮ้ย ได้อยู่นะ โอ้โห แล้วก็อย่างซิ่งเลย แล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยว แต่ว่าผมไม่ถึงไอ้จุดหมายว่ะ ผมอยากไปอีกที่หนึ่งนะ เดี๋ยวมาบินตรงนี้ต่อ มันก็มีหลายที่เราบินเลยครับ มาละพร้อม ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปทางนี้ต่อครับ แล้วก็จะไปทางค่ายโจรนะ นี่ และผมมาก็มาได้ สวยเลย แล้วก็ไปทางนี้ครับ เดี๋ยวผมก็จะบินไปค่ายโจรนะ แล้วก็ต้องไปทางนี้ นี่ แล้วก็กดเล็ง แล้วมันก็น่าจะเล็งให้เรานะ แล้วเราก็บินได้ เฟบแค่นี้พอ เฮ้ย แล้วมีคนมา เอาวะไม่รู้ว่ายิงใครนะ เดี๋ยวผมขอบินไปแล้วกัน มา ไปแล้วจ้า โอ้โห เฮ้ย แต่ว่ารอบนี้ต่ำว่ะ ผมว่าไม่น่าถึง โอ้โห อะไรก็เรียบร้อยลงนี่เองว่ะ นี่ไงไปไม่ถึง กะว่าจะไปค่ายโจรเลยนะ แต่ว่ามันมาได้แค่นี้เนี่ย แล้วก็วิ่งไปต่อ เดี๋ยวไปลองต่อนะ มันก็มีหลายที่ มาครับ ตอนนี้ผมก็หาคนไทยในเซิร์ฟได้ละ เดี๋ยวมาดูตอนที่บินครับว่าจะเป็นยังไงเนี่ย ผมยังไม่ได้เห็นเลย มาดูว่าจะบินไปแบบไหนกัน นี่ ตอนนี้น่าจะพร้อมบินละ แล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วว่า โอ้โหก็สูงเลย นี่ เดี๋ยวก็มาถึงตาเราบ้าง แล้วก็มาบินด้วยละกัน แบบนี้ แล้วก็ตามไป แล้วก็กดช่วย ให้มันบินไปทางนั้นครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทางนี้นะ ไปทาง shop บน แล้วก็พุ่งไป โอ้โห เฮ้ย ผมจะแซงได้ไหมเนี่ย คนนี้เขาก็บินไปก่อนนะ ผมว่าได้อยู่ว่ะ เฮ้ย เอาว่าตรงนี้มีบ้าน ลงไหม ได้ยินนึกว่าจะลงในบ้านเลยครับ โอ้โห แต่ว่าตอนที่มันนี่อยู่นี่คือโคตรไวเลยนะ เอาเรื่องจริง และผมก็แซงว่ะ ไป เดี๋ยวเราก็เดินต่อครับ แล้วก็ไปไม่ถึง จะไปนี่ครับ ไป shop บนนะ แล้วก็จะไปลองให้หมดเลย นี่ วิ่งไปครับ แต่มันก็ไวเลยนะ สมมติว่าเราจะไปเก็บ airdrop ก็ เราก็น่าจะใช้นี่ครับ น่าจะไปไวหน่อย แต่ว่าบ้านเราอยู่ขอบ map อะไรอย่างงี้ แล้วก็วิ่งไปไม่ทันก็ แต่มันก็มีที่บินมาแล้วไง ก็ใช้ได้อยู่ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ shop บนครับ เดี๋ยวผมก็จะบินไปที่เกาะออยนะ สมมติว่าเราจะไปที่เกาะออยเนี่ย แล้วเราจะบินตรงนี้ได้ปะ นี่ แบบว่าเราทำบ้านอยู่บนเกาะออยอะไรอย่างงี้ แล้วก็มาบินจากตรงนี้เนี่ย จะดูว่าถึงปะ เอาดิ เดี๋ยวปล่อยให้คนนี้บินก่อนเลย เมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าไปเกาะออย แต่เขาไม่บินเราก็บินไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ mark จุด นี่เกาะออย ผมว่าถึงอยู่นะ ดูดิ แล้วก็พุ่ง ไปเลยครับ เฮ้ย องศาได้อยู่ มันพุ่งไปอย่างนี้เลยครับ โอ้โห โคตรเฟี้ยว เป็นอย่างนี้เหมือนไอรอนแมนเลย เฮ้ย ใจเย็น อย่าเพิ่งลง สวย แล้วก็มีร่มอยู่นะ แล้วก็มาถึงว่า ใช้ได้อยู่นี่ครับ แล้วก็มาถึงเกาะออย ก็ถือว่าเดินทางแบบไวแสงอยู่นะ สมมุติว่าเราทำบ้านอยู่หลัง shop ไอ shop บนเลยก็ มาทำบนเกาะออยแล้วก็ไปมาได้ครับไวๆ นี่ แล้วทำไมค้างอยู่ตรงนั้นวะเนี่ย อย่าบอกว่าหลุดกลางอากาศนะ บินอยู่อะไรอย่างงี้เลยก็หลุด ไป แต่ก็นี่เลยครับ วันนี้ผมก็ มาให้ดูคร่าวๆนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้มาอัปเดตเนี่ยก็ให้ดูครับว่าของอะไรบ้างที่มันอัปเดตมา แต่ก็มีแค่นี้แหละ แต่ผมก็อยากลองใช้ scope นะ ไอ้ scope นี่เนี่ย คูณสอง แต่มันก็ยังไม่มีให้ใช้ครับ แต่เราก็มาแค่นี้แล้วกัน และเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการอัปเดตมาวันนี้เนี่ย ของก็คร่าวๆก็น่าจะมีแค่นี้ครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรอีกเปล่านะ แต่ก็ที่พีคสุดนี่คือมันเอาไคโดร่างทองมา ไม่รู้ว่าเอามาทำไมปะเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ครับแล้วเราก็เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ ไปละ